สวัสดีครับโค้ชมาร์คครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเคเป็นไงบ้างครับเกมวันนี้
เกมวันนี้อะครับ อ๋อ รูปเกม 0-4ครับ สนามไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่
อืม
เพราะว่าก่อนเกมมีฝนตกมา
มอง
2-3 วันครับ สนามค่อนข้างมีน้ำบางจุดครับ ก็เกมค่อนข้างจะยากหน่อย
อืม อึดอัดมากไหมครับเกมนี้เพราะว่า โอ้โหเสมอตอนนี้ยังได้5แต้มยังห่างกับโซนผู้นำอยู่พอสมควรเลย
ก็ เกมวันนี้ค่อนข้างอึดอัดนะ เพราะว่าหนึ่ง เราต้องการคะแนนด้วย เราต้องการคะแนนแล้วก็ หาจุดเปลี่ยนของเกมนะครับ มันก็เลยทำให้ช่วงครึ่งแรกก็ค่อนข้างอึดอัดอยู่ แต่ก็พยายามให้เด็กมีสมาธิกับเกม
อืม แล้วหลังจากนี้ครับ คิดว่าทีมต้องแก้ไขอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ก็ อยู่ที่สมาธิของเด็กแล้วครับว่าเขาจะมีสมาธิกับเกมในแมตช์ต่อๆไปก็แล้วก็คงจะโฟกัสไปทีละเกมครับ ทีละเกมมองไปทีละเกม แล้วก็ให้เขาทำหน้าที่ของเขาให้เต็มที่ครับ ก็ชื่นชมเขา เพราะว่าวันนี้อึดอัดจริง ๆ แล้วก็ มันก็ผ่อนคลายมาได้ในระดับหนึ่ง แต่ก็พยายามที่จะให้เขาช่วยกันเล่น แล้วก็ ทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับ
อืมครับอ่ะเกมหน้าเจอเกาะขวาง โอ้โหหัวตารางด้วย ความพร้อมมากน้อยแค่ไหนครับกดดันมากน้อยแค่ไหน
ก็อย่างว่านะครับ มันตอนนี้มัน ทีมทุกทีมอะผมว่ามันแข่งทุกทีมแหละครับ เจอทีมไหนก็แข่งทุกทีมแหละ ทีนี้อยู่ที่ทีมเราแล้วว่าเราจะพร้อมแค่ไหน ผมก็ยังเชื่อมั่นในลูกทีมนะ ว่าพวกเขาอะจะกลับมาได้นะ ตอนนี้ก็ยังหาจุดเปลี่ยนอยู่ว่าถ้าเขากลับมาชนะแล้วก็เขาชนะในบ้านเนี่ยผมคิดว่า
อืม
กำลังใจและทุกๆอย่างมันน่าจะกลับมาได้ดีขึ้นนะครับ
อืมอ่ะโค้ชม้าครับฝากถึงแฟนบอลหน่อยครับ
ก็วันนี้ก็เป็นวันแรกครับที่เปิดให้แฟนบอลเข้ามาดู อาจจะบางตาไปนิดนึง แต่ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่ ยังเป็นกำลังใจแล้วก็คอยติดตามสโมสร ก็หวังว่าในแมตช์หน้าก็อยากให้ แฟนบอลชาวกบินทร์บุรีครับ ก็มาช่วยเชียร์พวกเราหน่อย พวกเราจะพยายามเล่นให้เต็มที่แล้วก็พยายามทำผลงานให้ดี ที่สุดแหละครับ เพื่อ เป็นของขวัญให้ชาวกบินทร์แหละครับ ครับผม
ครับโอเคครับโค้ชม้าครับขอบคุณมากครับโค้ชม้าครับขอให้โชคดีครับเกมต่อไป
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ อ่ะ